สมศักดิ์ภูเงินนะคะท่านผอ.โรงเรียนบ้านห้วยลึกได้มา แชร์ประสบการณ์ว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในโรงเรียนบ้านห้วยลึกของท่านเนี่ยท่านมีแนวทางการบริหารจัดการอย่างไรค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณท่านวิทยากร เรียนท่านผู้บริหาร ผู้เข้าเสวนาคณะครูและก็ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสมศักดิ์ภูเงินครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยลึก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสได้มีการเสวนาขึ้นในวันนี้นะครับ นะครับในวันนี้ ทางพิธีกรนะครับตั้งประเด็นว่า เราจะขับเคลื่อนอย่างไร ให้โรงเรียน ได้ จัดการเรียนรู้ Active Learning นะครับ ในส่วนของผมนะครับผมอาจจะตอบไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเดิมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินเพิง ผมย้ายมาโรงเรียนบ้านห้วยลึกในช่วงโควิดปี 63 เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย โรงเรียนบ้านห้วยลึกก็ไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้เหมือนกับโรงเรียนอื่นครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านห้วยลึกอันดับแรกก็ให้ความสำคัญในเรื่องของนโยบายเป็นหลักครับ โดยการรับทราบนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ รับทราบนโยบายจากเลขาสพท และก็รับทราบนโยบายจาก ผู้อำนวยการเขตทุกท่าน ที่ท่านมาดำรงตำแหน่งที่เขตพื้นที่กระบี่ครับ ในส่วนของท่านผู้อำนวยการปัจจุบันนะครับท่านเป็นนโยบายในเรื่องของล็อกเป้า9ประการครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านห้วยลึกได้ยึดแนวทางของล็อกเป้า9ประการมาใช้ในการบริหารโรงเรียนเป็นที่ตั้งครับ เพราะเราใช้ในเรื่องของหลักการก็คือนโยบายนะครับนี่คือโรงเรียนบ้านห้วยลึกนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของท่านศึกษานิเทศประจำอำเภอผมก็ให้เกียรติให้ความเคารพเนื่องจากท่านเป็นผู้ที่ประสานงานตลอดระยะเวลา ในเรื่องของการขับเคลื่อนโรงเรียนทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรับทราบนโยบายแล้วโรงเรียนบ้านห้วยลึก ปีปัจจุบันนะครับเราก็ได้ไปจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่เกาะลันตาเป็นเวลา2 วันและก็1 คืน เพื่อ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา5 ปี ให้ได้ออกมาเป็นของโรงเรียนบ้านห้วยลึกก่อนครับ เมื่อเราได้แผนมาแล้ว ผมก็ได้นำมาประชุมครู เพื่อที่จะจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อให้ได้โครงการมานะครับ ทั้งสองอย่างรวมกันนี้โรงเรียนบ้านห้วยลึก ตามที่ผมมาอยู่ปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนบ้านห้วยลึกมีลักษณะเด่นอยู่3ประการ ประการที่1เด็กโรงเรียนบ้านห้วยลึกเป็นเด็กนักเรียนที่มีคุณธรรม เพราะหมู่บ้านห้วยลึกเป็นหมู่บ้านคุณธรรม ของวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ได้รับรางวัลทั้งหมู่บ้าน มัสยิดโรงเรียนและก็หมู่บ้านใช้ชื่อว่าวรมหรือว่าบวรได้รับรางวัลจากวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่อันนี้คือนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลึกเป็นนักเรียนที่มีคุณธรรม อันนี้โครงการที่ผมได้ก็คือ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ3ดาว เพราะฉะนั้นถ้านึกถึงโรงเรียนบ้านห้วยลึกต้องนึกถึงโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ3ดาวณเวลานี้เรากำลังทำโรงเรียนคุณธรรมสพฐ4ดาวนะครับจะเสนอในอีก1เดือนข้างหน้า อันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลึกคุณครูเป็นคนเก่งสอนนักเรียนเป็นคนที่เก่งด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนบ้านห้วยลึกนี่เป็นนักเรียนที่มีความสามารถในเรื่องของทักษะการเรียนรู้ มีความสามารถในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านห้วยลึกได้ทำ MOU หรือว่าดีลกับสสวทที่กรุงเทพ เพื่อจะสอนในสาระวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และจะมีคณะผู้ติดตามจากสสวทจากกรุงเทพมาติดตามทุกปีครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ข้อที่2ก็คือเด็กเก่งเรื่องที่1ก็คือเด็กดี ดีเก่ง ทำให้สังคมมีความสุข ตรงตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการว่าดีเก่งสุขนะครับอันนี้คือโรงเรียนบ้านห้วยลึก เรื่องที่3นะครับที่โรงเรียนบ้านห้วยลึกได้ดำเนินการก็คือในเรื่องของโครง ในเรื่องของนวัตกรรมการบริหารและนวัตกรรมการสอนโรงเรียนบ้านห้วยลึกได้ยึดมั่นในเรื่องของนวัตกรรมครูทุกท่าน มีนวัตกรรมการสอนผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหาร3นวัตกรรมนวัตกรรมที่1 2C1S ใช้ในการบริหารนวัตกรรมที่2ห้วยลึกโมเดลในเรื่องของ การนิเทศ นวัตกรรมที่3ห้วยลึกโมเดลในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ3ดาวสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเราก็ได้รับรางวัลในการประกวดแต่ละครั้งด้วยนี่คือสิ่งที่เรานำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านทราบครับ หลังจากนั้นนะครับโรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี โรงเรียนบ้านห้วยลึกได้มองภาพออกมาว่าเรามีโครงการที่เราจะต้องสานต่อให้เป็นรูปธรรมอยู่2โครงการ โครงการที่1ก็คือโครงการนิเทศภายใน ซึ่งสอดคล้องกับการจัดทำ Active Learning ครับ โครงการที่2ยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อ ปูพื้นฐานสู่สมรรถนะศตวรรษที่ 21 นะครับท่านวิทยากรครับ เมื่อได้2โครงการนี้มาเราก็นำมาบูรณาการในเรื่องของการจัดทำ Active Learning ตัวนี้แหละครับ เพราะว่าการนิเทศภายในมันเป็นเรื่องของ MD กับ MT กับ BT ก็คือ Model Teacher กับ Buddy Teacher ครับซึ่งสิ่งที่เรากล่าวซึ่งสิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยคือเราทำอยู่ก่อนแล้วครับ ในเรื่องต่อไปนะครับในเรื่อง ข้อที่4นะครับ หลังจากผมได้ประมวลผลทั้งหมดก็ได้นำความรู้ตรงนี้ไปสู่คณะกรรมการสถานศึกษาว่าเราจะดำเนินการกันอย่างไรในสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วทั้งหมดนะครับ หลังจากคณะกรรมการศึกษารับทราบเห็นชอบอนุมัติโครงการผมก็ได้ประชุมครูสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ช่วงเปิดเรียนครับช่วงปิดภาคเรียน ประชุมครูเสร็จเราก็ได้แนวทางในเรื่องของ Active Learning Active Learning ของเราก็ ผมเชิญครูมาประชุม และก็คัดเลือกทีมนำมา5ท่านเพื่อที่จะนำเข้าสู่สาระการเรียนรู้5สาระครับท่านวิทยากร ครูทั้ง5ท่านประกอบด้วยภาษาไทยคณิตวิทย์อังกฤษและก็สังคมซึ่งเป็นสาระหลักของโรงเรียนบ้านห้วยลึกที่จะต้องดำเนินการเรื่อง Active Learning ในครั้งนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการ โรงเรียนบ้านห้วยลึกได้เน้นถึงความสำคัญของครูให้ความสำคัญของครูตั้งแต่ครูผู้ช่วยครับ ครูผู้ช่วยจะต้องสอน Active Learning 1รายครูกศ1 1รายครูกศ2 1รายและครูกศ3อีก2รายครับ ผมจะไม่ให้ไปกระจุกอยู่ที่กศ3เพราะฉะนั้นครูกศ1ที่ได้รับมอบครูผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ได้รับมอบหมายจากผมเนี่ยเขาก็ตกใจว่าหนูจะสอนได้อย่างไรจะให้เขามาดู ในการ Open Class นะครับผมก็ พูดให้ฟังบอกว่าให้ดูคนที่มาฟังเป็นนักเรียนครับ ผมพูดอย่างนี้ ขออภัยนะท่านวิทยากรหรือว่าท่านผู้อำนวยการที่นั่งอยู่วันนั้นนะผมบอกว่าให้ดูเขาเป็นนักเรียนแล้วเราก็จะสอนสบาย ความหมายคืออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราประชุมร่วมกันทั้ง5ท่านเราก็ได้สิ่งที่เราตั้งใจ ในการ Open Class ที่โรงเรียนบ้านห้วยลึกที่ผ่านมาครับ ในส่วนนี้นะครับดังที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมด ก็มีทั้งหมด5ข้อ ส่วนข้อที่6ครับ ข้อที่6ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราได้รับนโยบายจากเขตพื้นที่ณโรงเรียนบ้านเขากลมนะครับ และก็ทางท่านสน.บุญญานนท์ใหญ่ให้เกียรติโรงเรียนบ้านห้วยลึกว่าเป็นสถานที่สำหรับ Open Class ในส่วนของอำเภอคลองท่อม เราก็กังวลเราก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ผมได้นำไปเรียนให้กับคุณครูทราบนั่นคือการเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงคือการ change อย่างไรข้อที่1ครับ change mindset mindset หมายถึงความคิดครับให้เราเปลี่ยนความคิดว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้ขอให้เราทำได้ เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงความคิดร่วมกันเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าทำไม่ได้เรากลายเป็นทำได้ครับท่านวิทยากร นั่นคือ M ที่1ต่อไป 1M กับ 1K K ที่2ก็คือ knowledge ความรู้ เมื่อเราได้ความคิด ในทางเดียวกันแล้วเราก็ต้องไปสแสวงหาความรู้เพื่อที่จะนำมา จัดการเรียนการสอน Active Learning นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำเป็นลำดับครับ ข้อที่ M 1M 1K และก็ 2S S ที่ 1 ก็คือ skill set ก็คือทักษะ การที่เราจะสอนให้คนอื่นมาดู เราต้องเรียนรู้ถึงทักษะกระบวนการเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะทาง YouTube ไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะให้ได้องค์ความรู้มากที่สุด S ที่ 2 ก็คือการ study ก็ในเรื่องของการอบรม ก็คือเราอบรมที่ชุมชนบ้านเขากลม เราอบรมทาง YouTube เราดูจากเว็บไซต์ต่างๆ ว่าการสอน Active Learning สอนอย่างไร อันนี้ผมเน้นกับคุณครูอย่างนี้ครับ สรุปว่าโรงเรียนบ้านห้วยลึกได้ Active Learning 3 ประเด็น 3 เรื่อง 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือ Core Five Step รูปแบบที่ 2 ก็คือ 2W 3P ครับ รูปแบบที่ 3 1R 5E หรือย่อๆก็คือ 5E ครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านห้วยลึกได้จัดทำรูปแบบการจัดการเรียนของ Active Learning ด้วยกัน 3 รูปแบบครับ ดังที่ผมนำไปเรียนแล้วข้างต้น ในส่วนวันนี้เป็นการ study ภาพรวม เราก็จะนำสิ่งที่ได้ทั้งหมดในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในโอกาสต่อไปครับ โรงเรียนบ้านห้วยลึกขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณทางผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยลึกนะคะ ก็อีกแนวหนึ่งนะคะสำหรับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยในรูปแบบเชิงรุกนะคะ Active Learning สู่สถานศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ ท่านได้ใช้ Core Five Step นะคะ ได้ใช้ 2W 3P แล้วก็ 1R 5E นะคะ แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ไปถึงตัวผู้เรียนอย่างที่เราได้เห็นในการจัดนิทรรศการในวันนี้นะคะ